วันนี้ช่วงเช้าคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลหันคาอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมให้แก่ผู้ต้องขังให้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจเพื่อออกไปสู่สังคมภายนอกและประกอบอาชีพสุจริตได้อย่างมีคุณภาพ เรือนจำนี้ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 25 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 2,554 ราย ภายในเรือนจำมีสถานพยาบาลเพื่อดำเนินงานด้านสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังโดยมีพยาบาลวิชาชีพ 4 คน นักจิตวิทยา 1 คน และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ 134 คน มีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปบริการแก่ผู้ต้องขังในการตรวจรักษาโรคทั่วไปเดือนละ 2 ครั้ง ด้านทันตกรรมเดือนละ 1 ครั้ง และจิตเวชผ่านระบบ telepsychiatry เดือนละ 1 ครั้ง นอกจากนี้ได้ตรวจคัดกรองวัณโรค ตรวจหาเชื้อ HIV ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซีในผู้ต้องขังทั้งรายใหม่และรายเก่าทุกราย สำหรับผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก หากพบผู้ต้องขังป่วยจะเข้าสู่กระบวนการรักษาในทันที ด้านสุขภาพจิตมีการให้คำปรึกษาและคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำโดยนักจิตวิทยา มีการจัดเสียงตามสายให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพจิตอย่างสม่ำเสมอ ทั้งติดตามผู้ต้องขังพ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตด้วย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวชจำนวน 144 ราย ด้านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติดมีบ้านวังจันทร์เป็นสถานบำบัดฟื้นฟูและมีกิจกรรมพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังด้วยศาสนบำบัดและอาชีวบำบัดซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาและวิทยาลัยการอาชีพเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยเช่นกลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็กมีการจัดห้องแม่และเด็กปัจจุบันมีเด็กติดมารดา2คนและมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์2ราย ทั้งนี้มีการตรวจสอบสิทธิการขึ้นทะเบียนและการย้ายสิทธิการรักษาพยาบาลรวมทั้งการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์กับโรงพยาบาลแม่ข่ายทั้งได้ดำเนินการสำรวจและจัดทำบัตรประชาชนให้แก่ผู้ต้องขังที่ไม่มีบัตรประชาชนอีกด้วย ในช่วงบ่ายทางคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่แพทย์ พยาบาล และบุคลากร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ โดยมีบริการตรวจรักษาด้วยระบบเทเลเมดิซิน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษา ซึ่งผู้ต้องขังไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาทันท่วงที และมีห้องสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วย แยกออกจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชาย ป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบซีเข้าพักรักษา 1 ราย